ก็เดี๋ยวให้หน้าไงไปตามหน้ามาขึ้น ก็เดี๋ยวก็จะรวมขนมนี่ก็จะโตขึ้นที่ตา พี่เจเดี๋ยวพี่เจมาใช้หลายๆครั้งสิคะ ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ที่กลับมาถึงนักท่องเที่ยว มักจะทิ้งก้นบุหรี่นะคะตาม walking street หรือว่าตามชายหาด ซึ่งสถิติการทิ้งก็ยากเพราะว่าบุหรี่มันเป็น ของอะไรที่มันต้องสัมปทานนะเนาะมันไอพวกถ้าเกิดว่ารากมันเน่ามันก็จะตายใช่ไหมคะ แล้วมันเน่ามันตายมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นปลูกบ้านนะคะอาศัยอยู่ในคลองป่าโกงกางเนี่ยหรือว่าคลองป่าชายเลนพื้นสไตล์ของเมืองพัทยาเนี่ยนะคะได้สลายได้ในระยะเวลาประมาณ 3-6 เดือนอันนี้ตัวร้ายนะคะร้ายที่สุดเลย เพราะว่า คืออันนี้นะคะแล้วก็
Face shield.
Yeah.
I need more coriander.
นี่เลยค่ะน้องขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์
Oh, everyone.
ฟังกัน
It's for everyone. Come on.
Where are you going?
เราก็ลุยกันเป็นการใหญ่ ตอนนี้เราก็คือได้เดือนละครั้ง
นะคะตรงนี้ไม่ใช่ป่าสงวนก็จริงแต่เป็นที่ ที่เป็นของกรมเจ้าท่าแต่ความเดิมกรม
ก็อยู่ระดับ3ค่ะ
พัทยาดังไหมครับ
พัทยาดังค่ะ
ข้อที่สองนะคะ พัทยาเป็นที่ที่เงียบเงียบสงบค่ะ
ก็อยู่ประมาณก็3อยู่ดี
สามเหมือนกัน ข้อที่สี่นะคะ พัทยา
อาจารย์เขาบอกว่าคำตอบเนี่ยขอเป็นแบบว่าเหมือนสถานการณ์ทั่วไปไม่ใช่ในช่วงโควิดนะคะ
ทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปนะคะ
ร้อยครับเรียบร้อย
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
วิดีโอเลยค่ะ